เนี่ย
เอาออกจากถุงแล้ว พี่พัดขา ให้น้องที่ทำงาน คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะพี่พัดขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ที่พิยดามาให้อะค่ะ
ค่ะพี่พัด ขอบคุณนะคะ รับบุญด้วยกันนะคะพี่พัดขา แต่ อีกสามผืนหนูแจกแล้ว แต่ว่าลงคลิปอะยังไม่ได้เลยค่ะ ลงคลิปแล้วมันคอมเมนต์ไม่ได้อะค่ะคอมเมนต์เนี่ยแสดงความคิดเห็นนะคะแต่เป็นสาธารณะเรียบร้อยนะคะพี่พัดเดี๋ยวหนูจะ รีบจะแก้ไขนะงงยิ่งทำไม่เป็นอยู่ด้วยอะค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่พัดขอบคุณเฮียมากค่ะ ขอบคุณเจ๊เปิ้ลด้วยนะคะ ขอบคุณพี่วรรณภาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณพี่พัดนะคะ